สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต.เจริญการยางค่ะพี่สวัสดีวันเสาร์นะคะ ลูกค้าใช้ยางเป็นไซส์ไหนอยู่ ถึง plan ถึงรอบจะเปลี่ยนยางนะคะพี่ๆเข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะแอดยินดีแจ้งราคาค่ะ ตอนนี้มียางใหม่จัดโปรหลายไซส์หลายเบอร์ที่กำลังเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นยางมาใหม่พี่ๆขานะคะ ยางมาใหม่มาเติมเนาะที่หมดไปก็จะเป็น Continental ก็จะมีทั้งของถ้าของคอนตินะคะลูกค้าก็จะมีทั้ง2 215 55 17แล้วก็225 65 17แล้วก็235 50 88มี3ไซส์เลยพี่ๆค่ะนะคะกำลังลงอยู่นะ แล้วตอนนี้นะคะกำลังเทียบ ลองเทียบให้พี่ได้ชมก่อนเมื่อเช้า ตัวรีโวพิเนอร์ไอ้รีโวตัวเตี้ยพี่ๆขาจากที่ของไม่มาประมาณ3อาทิตย์ เพิ่งจะได้มาชุดแรกนะเดี๋ยวลองเทียบให้ลูกค้าได้เลือกก่อนนะคะของพี่เขาเป็นวีโก้ตัวเตี้ยเนาะเดิมมันคือใส่ล้อแต่งมาอาจจะล้อล้นล้อมันยื่นมันอะไรอย่างนี้นะคะอยากจะกลับมาใส่ล้อเดิมได้เลยนะมี2 choice ให้เลือกตอนนี้ถ้าเป็นล้อเดิม standard ก็จะมี GR ค่ะ GR Sport แล้วก็เป็น Revo รุ่น standard เป็นขอบ16ขอบ16กับขอบ17นะคะพี่ๆเดี๋ยวลองก่อนจะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะคะลูกค้าค่ะ ล้นแน่นอนลูกค้านี่มันยื่นนะคะยื่นโดยการแม็กด้วยออฟเซตล้อนะคะ นี่กลับมาใส่ล้อเดิมทางร้านยินดีค่ะนะคะเดี๋ยวลองเทียบให้ลูกค้าได้เลือกก่อน เอางี้ไหมพี่ๆก่อนที่ ลองเนาะ เรามาชมสินค้าที่สิ่งที่น่าสนใจก่อนนะคะ ถ้าเป็นล้อแต่งเนี่ยที่ร้านก็จะมีขอบ15ด้วยสำหรับรถรุ่นเก่านะ TFR Mighty X นะคะมังกรทองนี่ Tiger ลูกค้าขาขอบ15รถตู้หัวจรวดพี่ๆนะคะตัวนี้สามารถใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่อะแดปเตอร์แล้วนะคะด้วยออฟเซ็ตล้อก็คือถ้าเกิดว่าเพลาสั้นใช่ไหม เพลามันสั้นใส่ล้อเดิมจะหูบตัวนี้ไม่ต้องใส่อะแดปเตอร์ด้วยออฟเซ็ตล้อคือจะดันออกมาเสมอซุ้มพอดีนะคะลูกค้ามี3สีให้เลือกดำขอบเงินนะสีดำด้านสีน้ำตาลไหมนะจับคู่กับยาง215 70 R15 Bridgestone Duravis ซึ่งตอนนี้มีโปรก็ราคาดีดีลูกค้าขานะคะจบจ่ายที่ 17,500 บาทรวม turn แม็กเดิมแม็กของลูกค้าเนี่ยของเดิมนะคือเดิมแบบไหนเดิมก็คือเป็นล้ออัลลอยเดิมติดรถก็ได้ค่ะลูกค้าค่ะจะเป็น14หรือ15นะ สนิมกินนะคะมันดุ้งเนาะมันบินมันเป็นแผลมันเป็นขี้กากเป็นอะไรก็เอามาได้หมดเลยลูกค้าตามที่น้องแจ้งขอให้เป็นล้ออัลลอยเหมือนกัน14 15ได้หมดนะคะอยู่ที่ 17,500 บาทจบจ่ายราคานี้เลยยางที่ได้ก็จะเป็นยางใหม่ค่ะพี่ๆ215 70 R15 Bridgestone Duravit ซึ่งไซส์นี้สเปคนี้บรรทุกได้ดีเยี่ยมพี่ๆค่ะนะตอบโจทย์การใช้งานด้วยนะใช้งานได้ดี หล่อด้วยสวยด้วยพี่ๆนะคะหล่อด้วยสวยด้วย นี่อันนี้ลองเทียบก่อน ลองเทียบให้ลูกค้าได้เลือกนะคะข้างหลังนี่คือ standard ขอบ16ยางคู่ตัวบิสนะยางคู่ตัว Bridgestone ข้างหน้าเป็นล้อ GR นะคะถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ได้สอบถามลูกค้าเบื้องต้นแล้วตอนนี้คือลังเลอะไรไหมคะลังเลคืออันหลังนั้นมันจะได้ยางดีเนาะยาง Bridgestone ติดมาก็คือจะทนนะเพราะว่ามันตอนนี้มันใช้เงินเท่ากันเลยพี่ๆนะใช้ budget เท่ากันข้างหน้านะคือได้สวยได้ รถสูงขึ้นด้วยนะเป็นขอบ17ข้างหน้าเป็นล้อ GR ขอบ17จับคู่กับยางฟาเคน225นะ657นี่คือหลังๆนะที่ลังเลเนี่ยคือจะเอายาง Bridgestone ดีหรือว่าจะเอาแบบ สวยดีเนาะอะไรเงี้ยแต่เดิมนะคือลูกค้าใส่ล้อแต่งมาก็ถ้าอีกนิดนึงพี่ๆค่ะนะคะอีกนิดนึงคือถ้าเกิดลูกค้าเน้นใช้งานก็ต้องเป็นข้างหลังเนาะข้างหลังเลยแต่ถามแล้วว่าพี่ใช้หนักไหมไม่หนักไม่หนักบรรทุกใช้งานทั่วไปโอ้ยลังเลลูกค้าค่ะเราอย่าไปคิดแทนพี่เขาเลยนะลูกค้า <laughs> ให้ลูกค้าได้เลือกเองค่ะพี่นะคะให้ลูกค้าได้เลือกเองนะเมื่อกี้แบบว่าอยากมีส่วนร่วมลูกค้าอยากมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะคะ จะเอาไหนดี standard ก็ดีลูกค้าใช้ทนใช้ยาวนะคะ น่าจะเลือกแล้วนะคะ เอาไหนจ๊ะ อ๋อ GR นะคะ GR ปิดการขายเรียบร้อยนะคะ GR Sport ปิดการขายเรียบร้อยจับคู่กับยางฟ้าเค้นนะจบจ่ายที่ 16,000 บาทลูกค้าขาอันนี้คือยังอยู่นะพี่ๆค่ะอันตัวนี้คือยังไม่ได้อัปเดตเลยเพราะว่ามึงมาเพิ่งมาจริงๆพี่ๆนี่เลยเอาล่ะถือโอกาสอัปเดตให้พี่ๆเลยนะสัปดาห์ที่10ปี2025ยางติดมาคู่ตัวเลยคือ Bridgestone นะคะดูรวิทตัวนี้ลูกค้าขาแล้วใหม่มากใหม่มากสวยมากจ้ะนะคะให้พี่ได้ดูเห็นสีเส้นสีหน้ายางเนาะใหม่จริงๆนะคะยางปี2025ด้วยนะพี่ๆนะชุดละปกติมัน 17,000 เนาะลูกค้านี่ 18,000 เพราะว่ามันเป็นยางปี 25 นะพี่นะลูกค้าขาเอาของเก่าของเดิมหัก turn ไปสดได้ลูกค้านี่คือใหม่มากๆเลยนะ ใครที่สนใจมาได้เลยนะตอนนี้ว่างค่ะมี1ชุดเท่านั้นลูกค้าค่ะมีชุดเดียวจริงๆพี่ๆนะเนาะมีชุดเดียวจริงๆสินค้าหายากลูกค้าขานะหายากเป็นบางช่วงเนาะบางช่วงมีเยอะก็เยอะจริงๆนี่เดี๋ยวให้น้องเคลียร์พื้นผิวให้เรียบร้อยพ่นสีนะคะแล้วก็ ติดตั้งก็จะมีน็อตแท้ศูนย์ด้วยชุดนี้ก็จบจ่ายที่ 16,000 บาทนะคะลูกค้าคะ Max GR Sport หมดแล้วนะพี่ๆโซนเอาแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีสินค้าเข้าใหม่น้องจะรีบอัปเดตให้ทันทีนะตอนนี้ไม่มีมียางนะแต่ไม่มีล้อบางช่วงนะคะไม่มีล้อ มีล้อแต่ไม่มียางลูกค้าเป็นอย่างนี้แหละพี่ๆนะคะล้อและยางป้ายแดงไม่สามารถนะคะอย่างล้อเนี่ยคือเป็นล้อเดิมเนาะไม่สามารถสั่งบริษัทมาขายได้พี่ๆก็ต้องรอออกรถใหม่ลูกค้ารับรถเปลี่ยนล้อใส่ล้อแต่งล้ออะไรก็ว่ากันไปนะคะลูกค้าเราถึงจะมีล้อมาจำหน่ายรถเก๋งบ้างรถเก๋ง Honda City นะพี่ๆ Honda City มีตั้งแต่โอ้ยมีเยอะเลยลูกค้าค่ะนะแล้วเขาจัดร้านใหม่นะนี่พี่ๆสังเกตไหมนี่ แถวยางนะคะเขาจัดร้านใหม่ให้มีทางได้เดินสะดวกนะคะ Honda City รุ่น V นะตัวเริ่มต้นแม็กจะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะขนาดขอบ 15 ใส่ Honda Jazz ได้ City คือตรงรุ่นเลยพี่ๆขานะคะอ่ะมากกว่าความสวยคือแข็งแรงทนทานนะคะรักษาง่ายลูกค้าใช้งานสมบุกสมบันได้เลยตัวนี้ 11,000 เอาของเก่าของเดิมหักเทิร์นไปสดได้ พี่ๆถ้าใช้ล้อแม็กด้วยกันเนี่ยนะคะใช้ล้อแม็กด้วยกันอยู่แล้วถึงรอบเปลี่ยนยางเนาะเอามา turn ชุดนี้ใช้เงินไม่ถึงหมื่นแน่นอนพี่ๆขานะคะ265 657ได้เลยค่ะพี่นะคุณพี่ณัฐศักดิ์นะคะอ่านชื่อถูกไหมเนาะลูกค้าขานะคะสักครู่นะลูกค้าเดี๋ยวหนูขอแถวนี้แล้วไปกันต่อเลยลูกค้านะคะดีใจมากขอบคุณนะคะพี่ๆที่พิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามนะยินดีให้บริการเลยเดี๋ยวพาไปชมเลยตัวนี้จะเป็น SV ค่ะขอบ15เหมือนกันนะพี่ๆต่างกันที่สีแม็กต่างกันที่สีแม็กแน่นอนราคาด้วยนะคะลูกค้าถ้าเป็นตัวท็อป budget จะเพิ่มขึ้นทันทีนะเหมือนกันเลยเหมือนราคาลดเลยนะลูกค้ามีตัวท็อปตัวรองท็อปก็ว่ากันไปตัวนี้จะอยู่ที่ 13,000 13,000 ของเก่าของเดิมหักเดิมไปสดได้ไซส์ยางสเปคยางติดมาอันเดียวกันเลยกับรุ่น V นะคะพี่ๆนะมี2เนาะแล้วมาถึงรุ่น RS ขอบ16นี้ budget ก็จะเพิ่มอีกนะคะลูกค้าเป็นขอบ 16 ก็เป็นรุ่นท็อปเลยตัวนี้เป็น RS นะพี่นะสวยมากลูกค้าใส่ City ก็คือสูงขึ้นวิสัยทัศน์ในการขับขี่ที่ดีขึ้นลูกค้าขายางมาคู่ตัว Dunlop NSF EC 300 พัดมีของอยู่4ชุดลูกค้าขาตอนนี้นะยางซีรีส์ที่ติดมาเป็น 185 60 R16 พี่ๆยางปลายปี 2024 มี4ชุดเลยนะคะรวม turn แม็กเดิมของลูกค้าจะใช้เงินที่ 15,000 บาทซึ่งถือว่าราคาดีมากกับล้อแท้ล้อเดิมสเปคศูนย์พี่ไปเบิกศูนย์ราคานี้ไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวพาพี่ไปดูยางขอบ 17 ก่อนเนาะพี่น้องนะคะยางขอบ 17 พี่จะเอาไซส์ไหนโอ๊ยลูกค้าแจ้งไซส์มาแล้วพี่ๆนะคะลูกค้า มีแต่แอดนี่แหละนะคะ ที่งง265 657นะคะตัวนี้เหลือน้อยชุดแล้วน้อยจริงๆอันนี้คืออัปเดตเลยนะคะน่าจะเหลือ3ชุดลูกค้าค่ะ AT 001เมื่อเช้าลูกค้ามาแต่เช้าเลยพี่ๆนะ4เส้นอยู่ที่ 14,000 นะมาเลยด่วนเลยพี่ๆเหลือ3 Bridgestone Dueler AT 001ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆยังมี4เส้น 14,000 บาทนี่คือราคาโปรดีๆนะมีให้เน็ตจะหลุดเหรอพี่ๆเน็ตจะหลุดเน็ตกระตุกนิดนึงนะลูกค้าแล้วก็จะมี HT พี่ๆใช้ตัวนี้ไหม265 67 Dueler HT นะตัวนี้ก็คือขายดีพี่ๆขานิยมใช้เพราะว่าใช้ทนลูกค้าใช้ทนนะอายุการใช้งานยืดหยุ่นได้ยาวนานมากขึ้นนะวันนี้แล้วราคาดีด้วยสิพี่ๆนะ4เส้นปี24เนาะ15,500ลูกค้าปี25อยู่ที่ 17,500 บาทนะคะนี่คือ HP พี่ HP พี่เลือกปี 24 ก็ได้เหมือนปี 25 พี่เพราะว่าสัปดาห์ปลายปี 24 เลยสัปดาห์ที่ 50 อีก 2 สัปดาห์ได้ปี 25 แล้วลูกค้าได้เหมือนใหม่เลยนะยางก็มีการรับประกันเงื่อนไขเหมือนเดิมพี่สัปดาห์ที่ 50เนี่ยอีก 2 สัปดาห์ขึ้นปี 25 พี่ว่าไงราคาก็พอฟังแล้วพี่เนาะพร้อมใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยโยโกไปไหนนะโยโกอยู่ข้างในนู้นลูกค้าขานะลูกเขาย้ายเข้าไปข้างในพี่สี่เส้น 13,500 นะ 13,500 บาทพี่ขาสี่เส้นเลยนะสี่เส้น 13,500 บาทโยโกฮาม่าเนาะอาจจะไม่มีเห็นให้ของให้เห็นตรงนี้นะคะอุ้ยนี่ไงพี่อยู่ตรงนี้นะคะเขาไว้ให้ตรงนี้แล้วนี่เราไม่เห็นเองนะคะสี่เส้น 13,500 เพราะฉะนั้นพี่เลือกได้เลยนะจะเอาโยโกไหม Bridgestone AT HG มีครบเลยนะคะพี่สนใจก็ทักแชทหาแอดมินหรือจะ walk in มาได้เลยพี่ค่ะยางป้ายแดงต่อเจริญการยางเปิด GPS นะเปิดแต่8โมงถึง5โมงใครมาหลังเวลาแจ้งน้องล่วงหน้าได้เลยนะคะเดี๋ยวอยู่รอค่ะพี่ๆนะลูกค้านะขอให้บอกว่าจะมานะคะถึง5โมงเย็น6โมงครึ่งอะไรก็ว่ากันไปเนาะพี่เลิกงาน5โมงแบบนี้นะคะแล้วอยู่ข้างกันนี้ลูกค้าขา265 60 R18 4เส้นนะ Bridgestone ดูเลยทีเฮ้ยตอนนี้นะเฮียไม่สั่งตะโปราคาดีมากพี่ทักแชทหา แอดมินได้เลยนะพี่นะสี่เส้นลูกค้าทักมาได้เลยนะสี่เส้น ทักมาทักแชทมาลูกค้าค่ะนี่เลยนี่เหมือนกันลูกค้านะ อ่ะ ขอบ20ขอบ20 265นะคะ50 R 20นี่เลยนะถ้าใครใช้ยางขอบ20ไซส์นี้อยากจะนำเสนอมากๆเลยพี่ๆเพราะว่าได้ราคาดีเหลือเกินนะฮะลูกค้าค่ะ4เส้น 16,000 บาทลูกค้าไม่ต้องตกใจพี่ๆนะ4เส้น 16,000 บาทไม่ต้องตกใจนะ เพราะราคาพิเศษเหลือเกินสำหรับลูกค้า ที่ร้านโดยเฉพาะเลย PT 3A พี่ๆยางขอบ20มันนี่ยางใหม่ลูกค้าสัปดาห์ที่50อีก2สัปดาห์ได้ปี25แล้วนะคะเลือกเอานี้ชุดนี้ประหยัดไปหลายพัน4เส้น 16,000 บาท PT 3A พี่ Legender ไหม GR Sport หรือจะเป็นค่ายอื่นๆถ้าใช้265 50 R 20แนะนำเลยค่ะเอายางใหม่ไปเลยประหยัดนะคะราคาเบากว่านี้ soft กว่านี้มีไหมมีค่ะพี่ๆค่ะ4เส้น 14,500 เป็น Goodyear นะคะยางก็จะเป็นไซส์255นะคะ55 R 20นะ255 R 20 255 55 R 20ค่ะเว้นวรรคให้พี่เขาหน่อยนะคะ4เส้น 14,500 ลูกค้าค่ะเลือกได้เลยจะเอา Dunlop ไหมนะคะหรือจะเอาเป็นเฮ้ย Goodyear ราคาดีมากพี่ๆนะแถวนี้โซนนี้เดี๋ยวมาบอกพี่ก่อนมาบอกพี่ลูกค้าก่อน เนี่ยลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะพี่ๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ GR Sport เป็นไงลูกค้าลูกค้าถามว่ามันจะล้นไหมนี่ไม่ล้นลูกค้าขาเสมอซุ้มเป๊ะนะคะไม่ล้นไม่ยื่นนะไม่ติดด้วยพี่ๆแล้วใช้งานก็คือสมรรถนะดีเหมือนเดิมพี่ๆแต่ว่าถ้าใส่สขอบ7ตัวนี้สูงขึ้นวิสัยทัศน์การขับขี่ดีขึ้นนะคะลูกค้าของเดิมพี่เขาน่าจะเป็น10 16มานะทีนี้17ค่ะลูกค้ากับยาง Falken นะชุดนี้ลูกค้าหมดลูกค้าถ้ามีสินค้าเข้าใหม่น้องจะได้อัปเดตทันทีอยากจะนำเสนอตัวนี้มากเพราะว่าไปสอบถามราคามาแล้วพี่ๆค่ะนะเป็นล้อรีโว 2.8 ขอบ18นี่นะจับคู่กับยางใหม่ AT นะ29,000 29,000รวม turn เรียบร้อยเลยพี่นี่คือยางใหม่นะคะ AT 002 เมื่อวานมีคัน พี่ก็ใส่ล้อรุ่นนี้เนี่ยเปลี่ยนยาง AT ไปสวยมากลูกค้าได้สมรรถนะการตอบโจทย์การใช้งานด้วยนะ1วิ่งในทางเรียบสายลุยตะกุยได้นะที่สำคัญตัวนี้ยาง AT 02ดีอย่างเลยลูกค้าค่ะมี safeguard ด้านข้างด้วยในส่วนของแก้มยางเนาะส่วนแก้มยางไหลยางกว้างๆนะบึกบึนแข็งแรงดูสวยลูกค้าค่ะจริงๆพี่มันก็ดูต่างนะลูกค้าถ้าเกิดว่าพี่ใช้งานตัวทางเรียบก็เอา HT ไปเนาะลูกค้าถ้าเกิดว่าอยากลองลูกค้าเอาตัว AT 002 ไปตัวนี้ 29,000 เท่านั้นมี 1 ชุดนะพี่นะในรวม turn ของเก่าด้วยนะรวม turn ของเก่าด้วยแม็กเดิมนะเป็น 17 18 ก็ดีพี่มาได้เลยถึงรอบเป็นยางแล้วแวะมานะคะลูกค้าจบจากราคานี้เลยมีน็อตแท้ศูนย์แถมให้ด้วยถ้าเป็นขอบ 17ละมีเหมือนกันพี่ยังได้ราคาดีราคาเดิมอยู่ไหมทั้ง พีเนอร์ขอบ 17 แล้วก็ Leader S ค่ะลูกค้าขานะ Leader S นี่คือสวยมากใส่กับรถสีดำอ่ะยิ่งสวยเลยลูกค้าเพราะว่ามันดูตัดกันดีนะคะตัดกันดีหรือจะพี่ชอบเรียบๆนะเอาตัวนั้นไปพีเนอร์นะแม็กจะเป็นสีเทาดำลูกค้าขาราคาเท่ากันด้วย 21,500 บาท ราคาดีไหมพี่ๆว่าราคาดีเนาะลูกค้า 21,500 บาทได้ทั้งแม็กพร้อมยางเลยนะมีน็อตแท้ด้วยลูกค้านะคะพร้อมติดตั้งเสร็จสรรพเลยจบจ่ายราคานี้รวม turn ของเก่ามียางคู่ตัว Dunlop นะที่จัดโปรแล้วก็ยางคู่ตัว โยโกฮาม่าพี่ชอบโยโกไหมเอาโยโกลูกค้าขาจบจ่ายราคาที่น้องแจ้งเลยชอบสีไหนลายไหนพี่ลองเทียบลองสวมใส่ได้เลยนะคะถูกใจเขารับไปหรือจะเปลี่ยนเฉพาะยางก็ยินดีเช่นกันเพราะว่ายางขอบ 17 ตอนนี้ก็มีหลายไซส์หลายเบอร์ที่จัดโปร หรือจะเป็นขอบ 18 จัดโปรทั้งหมดเลยพี่ๆขานะไปดูตัวนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ๆกลัวว่าจะของจะหมดนะลูกค้าถามมาหลังบ้านหลายท่านเลยนะ255พี่จะไปตอนสิ้นเดือนนี้ทันไหมทันจ้ะนะ255 70 86ค่ะ Bridgestone นะ Dueler HT 685รุ่นนี้ดีพี่ๆขาการทรงตัวคือดีเยี่ยมลักษณะดอกยางแบบนี้คือการทรงตัวดีดีลูกค้าขานะตัวนี้นะรีดน้ำดีๆยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมนะที่สำคัญอายุการใช้งานยืดหยุ่นได้สูงนะเป็น Dueler HT 685ใส่เทียบเท่า245ใส่เทียบเท่า265 70 86ได้เลยค่ะพี่ๆแล้วราคาดีมากที่สำคัญเลยที่อยากนำเสนอคือราคาดีอยากจะมาบอกโปรให้พี่ๆได้ทราบเนาะ4เส้น 12,000 บาท4เส้น 12,000 บาทเท่านั้นพี่นี่คือยางใหม่ยางปี24ด้วยลูกค้าค่ะไม่ต่างกันเลยลูกค้าที่ต่างก็คือประหยัดไม่มากก็น้อยเนาะถ้าเกิดพี่เลือกชุดโปรไปการใช้งานคือได้ดีเหมือนเดิมนะพี่ๆนะฝากก็เป็นทางเลือกด้วยถ้าใครใช้ยาง245นะฮะ70 86หรือจะเป็น265 70 86ลองนะฮะเปิดใจใช้ยางไซส์นี้มันต่างกันตรงไหนหน้ายางบวกลบไปเลยค่ะข้างละ5มิลประมาณ1เซนเนาะใครใช้265ก็ ตัวนี้ก็จะแคบลงประมาณ1เส้นแบบนี้ค่ะพี่ๆนอกนั้นก็คือซีรีส์ยางขนาดเท่ากันหมดเลยราคาดีมากด้วยนะ4เส้นอยู่ที่ 12,000 บาทมีไอตัว265 70 86ด้วยนะพี่ๆ265 70 86 4เส้นอยู่ที่ 13,000 อยู่ในกองนู้นลูกค้าค่ะมีสินค้าเหมือนกันถ้าเกิดพี่ๆอยากชมรีวิวภาพเพิ่มเติมก็ไปเข้าไปที่หน้าเพจได้เลยนะคะ265 70 86 4เส้นอยู่ที่ 12,000 วาย 13,000 บาทนะลูกค้าค่ะแล้ว255ค่อย 12,000 พี่ๆนะเป็นยางใหม่นะลูกค้าค่ะเป็นยางใหม่เลยพี่ๆ ปี24และ265 70 16นะคือเป็นยางปี23นะลูกค้านะที่เลือกได้เลยนะแถวนี้โซนนี้ก็จะเป็นยาง Rocco แล้วค่ะลูกค้าค่ะยาง Rocco นะยังมีพร้อมเหมือนกันแล้วก็อัปเดตให้ลูกค้าก่อนยางปี24 17,500เหลือ1ชุดพี่ 17,500 Rocco รุ่นนี้เลยลูกค้าขาโดดเด่นด้วยแก้มยางตัวหนังสือสีขาวที่เราเห็นอยู่บนล้อ Rocco นะพี่เนาะที่ร้านมีนะคะยางใหม่ปี 2025 ลูกค้าขา4เส้น 19,500 ถ้าปี 24 ที่ 17,500 บาทลูกค้าเลือกได้เลยนะจะเอาปี 24 ดีหรือปี 25 ดีนะสินค้ามีพร้อมเลยสินค้ามีพร้อมเลยค่ะพี่นะคะที่โชว์อยู่นี้น่าจะเป็นปี 25 ลูกค้า4เส้น 19,500 พร้อมใส่ถ่วงให้ครบจบราคานี้พร้อมใช้งานสุดๆไปเลยนะคะมีสต็อกพร้อมเลยลูกค้าเปิดจีไปไม่ได้เลยนะคะอันไหนที่มีสินค้ามากกว่า 2 มากกว่า 3 นะลูกค้าไม่ต้องจองสามารถ walk in ไม่ได้เลยหรือไม่ก็ทักแชทหาแอดมินก็ได้พี่ๆนะคะแล้วก็จะมาบอกโปรยางขอบ 18 ตัว HT พี่ๆคะตัวนี้นะ4เส้นอยู่ที่ 18,000 265 60 18 265 60 18 นะคะเฮียบอกให้ขาย 18,000 บาทพี่อะก็ตามนั้นลูกค้าค่ะ4เส้น 18,000 บาทค่ะ Bridgestone Dueler HT นะปี 2024 นี่คือยางใหม่ลูกค้านะใกล้กันข้างกันนี้ก็จะเป็นขอบ16ค่ะ AT 002 265 70 16 4เส้นจะอยู่ที่ 16,500 16,500 นี่คือยางใหม่แก้มยางตัวหนังสือสีขาวสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆค่ะใส่กับล้อเดิมดุดันนะคะโดดเด่นลูกค้าขาดึงดูดสายตาได้ดีเนาะตัวนี้คือมันสวยลูกค้าไหลกว้างๆเลยแก้มยางตัวหนังสือสีขาวนะสมรรถนะตอบโจทย์ทั้งทางเรียบสายลุยตะกุยได้เอาอยู่ทุกพื้นผิวถนนนั่นเองนะแล้วเหมาะมากกับ สภาพอากาศบ้านเราเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเนาะลูกค้าเนาะนะช่วงนี้หน้าฝนด้วยพี่ๆลองดูนะเป็นทางเลือกได้นะคะตัวนี้มี AT 002 245 70 R16 ก็ราคาเท่ากันค่ะพี่4เส้นจะอยู่ที่ 16,500 บาทนะ245 ก็ด้วยราคาเท่ากันนะถ้าเป็น265 ก็ราคา 16,500 บาทราคาเท่ากันเลยค่ะนะคะตัวไหนอีกพี่ๆขานะคะอีซู Space Cab ตัวเตี้ยอีซูซู Space Cab ตัวเตี้ยมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแม็กจะเป็นสีบอลแบบนี้นะคะอยู่ที่ 16,000 บาท 16,000 บาท อ๋อโอเคโอเค แป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆ <laughs> มีลูกค้าแบบเข้าซอยผิดลูกค้านะเข้าซอยหลังบ้านนะคะก็เลยแบบว่าเฮ้ยเขาลูกค้าเข้าไปทำไมนะมันเป็นซอยตันนะพี่ๆนะคะมันไม่มีบ้านไข่ลูกค้ามันเป็นโกดังข้างในนะคะอ่ะตัวนี้จะอยู่ที่ 16,000 นะพี่ๆนะ Isuzu Space Cab ขอบ 16 ค่ะแม็กซ์เป็นสีบอลลูกค้ายางคู่ตัว 215 70 R16 ค่ะพี่ๆนะเอาของเก่าของเดิมหากเธอไปสดได้ตัวนี้เรามีฝาครอบแถมให้ฟรีด้วยนะมีฝาครอบโลโก้นะคะเป็นฝาเลที่ต้องเอาออกแล้วเปลี่ยนเนาะลูกค้าถ้าเกิดว่าใส่ล้อเป็นรุ่นก่อนเปลี่ยน gen ใหม่นะคะพี่ๆX Series ก็มีลูกค้าสนใจไซส์ไหนเบอร์ไหนพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะหรือง่ายๆสะดวกเลยฟังไม่ทันอุ้ยนะคะไม่รู้ว่าพูดอะไรนะพี่ทักแชทหาแอดมินได้เลยลูกค้าขานะหรือแบบว่าที่รออยู่น้องไม่พูดถึงสักทีนึงนะคะไม่พูดถึงเลยพี่ก็รออยู่ว่าจะเมื่อไหร่จะไปยางเบอร์ที่พี่นะคะอ่ะพิมพ์ไม่ทันหรืออะไรก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะแจ้งเบอร์ยางได้เลยนะพี่นะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมอ๋อพี่เขามาซื้อของนะโอเคนะพี่นะเดี๋ยวหนูไปดูก่อนเนาะลูกค้าค่ะเพราะว่าช่างเขาเบรกไปกินข้าวโอเคค่ะขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมนะคะ